สวัสดีค่ะเด็กๆ Learning Science by Kru' Pimmy นะคะ วันนี้เด็กๆก็จะได้มาเรียนรู้เกี่ยวกับสมบัติของแก๊สนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ประถมศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 กันเลยนะคะสถานะของแก๊สนะคะ แก๊สเนี่ยมีมวลต้องการที่อยู่สามารถสัมผัสได้นักเรียนลองใช้มือนะคะ แล้วก็โบกโบกไปที่หน้านะคะ เป็นไงคะ รู้สึกเย็นๆใช่ไหม เราสามารถสัมผัสได้ว่ามันมีอากาศ มีลมมาปะทะกับหน้านะคะ แก๊สมีรูปร่างและปริมาตรที่เปลี่ยนแปลงตามภาชนะที่บรรจุนะคะ ถ้าสมมุติเราเอาแก๊สไปอยู่ในขวดนะคะ อัดแก๊สเข้าไปในขวดน้ำอย่างเงี้ย รูปร่างของแก๊สก็จะเป็นรูปร่างของขวดน้ำ แต่ถ้าเราอัดแก๊สเข้าไปใน กระป๋องสี่เหลี่ยม รูปร่างของแก๊สก็จะมี รูปร่างเหมือนกระป๋องสี่เหลี่ยมนะคะ อนุภาคของแก๊สนะคะจากภาพเห็นไหมคะ อนุภาคมีการกระจัดกระจายกันมากกว่าของเหลว ทำให้เคลื่อนที่ได้ทุกทิศทุกทาง นะ เป็นเบ็นฟองอากาศเห็นไหมคะ มันจะอยู่กันอย่างหลวมๆเนาะ ตัวอย่างสถานะของสสารที่อยู่ในรูปของสถานะแก๊ส ก็ได้แก่อะไรเอ่ย บอลลูนนะคะ บอลลูนเนี่ย จะอัดแก๊สไปชนิดหนึ่งนะคะ บอลลูนเนี่ยมันจะลอยได้ เพราะว่ามันจะมีแก๊สที่มีความเบาอยู่ นั่นก็คือแก๊สฮีเลียมนั่นเองนะคะ ลูกโป่งก็อัดแก๊สก็ได้ค่ะ อาจจะใช้แก๊สธรรมดานะคะ หรือว่าแก๊สฮีเลียมนะคะ หรือถังดับเพลิงเป็นต้นค่ะ การหามวลของแก๊สนะคะ 1 เราจะต้องเตรียมอุปกรณ์นะคะ ที่ใช้ในการชั่งก็คือเครื่องชั่งนั่นเอง แล้วก็ลูกโป่ง 2 เราก็ชั่งมวลลูกโป่งก่อน เราเอาลูกโป่งที่ยังไม่เป่าลมนะคะ ไปชั่งนะคะ แล้วบันทึกค่ามวลว่าหนักกี่กรัมนะคะ จากนั้นเราก็ทำการเป่าลมค่ะ เป่าลมเข้าไปในลูกโป่ง เพื่อหาปริมาตรของแก๊สที่เราเป่าเข้าไปในลูกโป่ง โดยเป่าเข้าไปเสร็จเราก็มัดปากให้แน่น แล้วก็นำไปหามวล ก็คือไปชั่งอีกรอบ แล้วบันทึกค่ามวล ซึ่งแก๊สเนี่ยมันมีปริมาตรที่เบามาก มันอาจจะขึ้นมาเป็น 0.01 กรัมอะไรอย่างเงี้ย หรือ 0.02 ก็ได้นะคะ จากนั้นเราเอาค่า นะคะ ของ ที่เราชั่งนะคะ ลูกโป่งที่เราเป่าลมแล้ว ลบออกจาก น้ำหนักของลูกโป่งที่ยังไม่ได้เป่าลม เราก็จะได้มวลของแก๊สนะคะ ถัดมาเรามาดูการหาปริมาตรของแก๊สกันนะคะ อันนี้เราหาปริมาตรของแก๊สโดยการ ใช้การแทนที่น้ำของแก๊สเนาะอย่างในตัวอย่างนะคะ เห็นไหมคะ ในกระป๋องเนี่ยเราอัดแก๊สไปอยู่เนาะ แล้วเราก็มาแทนที่โดยเราใส่น้ำลงไปใน กระมังนะคะแล้วเราก็เอากระบอกตวงมาวางนะคะ จากนั้นเมื่อเราปล่อยแก๊สเข้ามานะคะน้ำนะคะแก๊สมันก็จะดันน้ำให้เข้าไปในกระบอกตวงจนกระทั่งแก๊สหมดนะคะเราก็ดูปริมาตรของน้ำที่สูงขึ้นมานะคะแล้วก็อ่านค่าว่า มีปริมาตรของแก๊สเท่าไหร่นั่นเอง การจำแนกสารค่ะเราจะมีเกณฑ์ในการจำแนกสารในรูปแบบต่างๆนะคะด้านซ้ายมือก็คือจะใช้สถานะ เป็นเกณฑ์นะคะก็จะแบ่งออกเป็น3ประเภทค่ะก็คือของแข็ง ของเหลวแล้วก็แก๊สนะคะ สถานะโดยดูจากรูปร่างเป็นของแข็งเป็นของเหลวหรือเป็นแก๊สนั่นเองกับการจำแนกสารโดยใช้เนื้อสารเป็นเกณฑ์ถ้าเป็นเนื้อสารเป็นเกณฑ์อย่างสารเนื้อเดียวเรามองเห็นว่ามันเป็นเนื้อเดียวเช่นอะไรเช่นน้ำเรามองเห็นน้ำเป็นเนื้อเดียวเราเห็นน้ำส้มน้ำโค้กเป็นเนื้อเดียวนะคะแต่ถ้าเราเอาน้ำลอดช่องซึ่งมีเนื้อลอดช่องด้วยก็จะเป็นสารเนื้อผสมน้ำโคลนนะคะ ต่างๆที่เรามองเห็นเป็นเนื้อผสมนะคะเราก็จะเรียกว่าสารเนื้อผสม ถัดมาเรามาดูสถานะของสารนะคะเราสรุปสถานะของสารออกเป็นของแข็งของเหลวแก๊สโดยที่ดูที่รูปร่างเราจะพบว่าของแข็งเนี่ยมีปริมาตรมีรูปร่างที่คงที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลง โดยยกตัวอย่างเช่นอะไรคะของแข็งเช่นก้อนหินนะคะเราเอาก้อนหินถือไปถือมาก้อนหินก็ยังเป็นรูปร่างเป็นก้อนหินอยู่เหมือนเดิมไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะแต่ถ้าเป็นของเหลวหรือแก๊สเนี่ยรูปร่างจะไม่คงที่ค่ะเปลี่ยนแปลงไปตามภาชนะที่บรรจุอย่างเช่นของเหลวเนี่ยเราไปใส่ใน ขวดโหลที่มีรูปร่างเป็นทรงสี่เหลี่ยมมันก็จะเป็นรูปร่างเป็นทรงสี่เหลี่ยมหรือใส่เป็นรูปดาวมันก็จะเป็นทรงรูปดาวเช่นเดียวกับแก๊สเหมือนกันถ้าเราอัด ลงไปในภาชนะที่มีรูปร่างแบบใดแก๊สก็จะมีรูปร่างตามภาชนะแบบนั้นนะคะถัดมาเรามาดูที่ปริมาตร สังเกตไหมคะปริมาตรของของแข็งและของเหลวมีปริมาตรคงที่ค่ะส่วนแก๊สจะมีปริมาตรไม่คงที่นะคะ ความหนาแน่นของแข็งกับของเหลวมีความหนาแน่นคงที่ส่วนแก๊สมีความหนาแน่นไม่คงที่ สรุปได้ว่า สถานะของสสารนะคะที่มีรูปร่างปริมาตรความหนาแน่นไม่คงที่เลย ก็คือแก๊สส่วนของแข็งจะมีรูปร่างปริมาตรความหนาแน่นคงที่ทั้งหมดเลยค่ะ ส่วนของเหลวก็มีรูปร่างเปลี่ยนไปตามภาชนะ ปริมาตรกับความหนาแน่นคงที่เรามาดูตัวอย่างของแข็งนะคะเช่นอะไรเหล็กไม้ โต๊ะเก้าอี้ต่างๆที่มองแล้วเรามองเห็นเป็นของแข็งนะคะของเหลวก็เช่นน้ำน้ำมันเป็นต้นแก๊สก็เช่นอากาศแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์แก๊สออกซิเจนนะคะ การเปลี่ยนสถานะของสารนะคะ การเปลี่ยนสถานะของสารเป็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ การเปลี่ยนสถานะของสารอาจเป็นการเปลี่ยนแปลงที่มีทั้งประเภทดูดพลังงานหรือคายพลังงานดังภาพเรามาดูตัวอย่างนะคะ มาดูด้านซ้ายมือภาพซ้ายมือนะคะเรายกตัวอย่างเช่นอะไรคะ ของแข็งถูกไหมคะ ของแข็งเนี่ย เมื่อเปลี่ยนสถานะเป็นของเหลวนะคะ กระบวนการเปลี่ยนสถานะจากของแข็งกลายไปเป็นของเหลว เรายกตัวอย่างภาพง่ายๆ เช่นน้ำแข็ง น้ำแข็งนะคะ เมื่อมาตั้งทิ้งไว้เกิดอะไรคะ เกิดการละลายหรือการหลอมเหลว ก็จะกลายเป็นของเหลวก็คือน้ำถูกไหมคะ จากนั้นเมื่อเราเอาน้ำเนี่ย ไปต้มนะคะ เกิดการกลายเป็นไอหรือการระเหย ก็ได้แก๊สออกมา การหลอมเหลวการกลายเป็นไอเนี่ย สังเกตไหมคะเด็กๆว่าอุณหภูมิมันจะเพิ่มสูงขึ้น เราเรียก ว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงประเภท ดูดพลังงานค่ะ ดูดพลังงานนะ ถัดมาถ้าแก๊ส เปลี่ยนไปเป็นของเหลว เราเรียกกระบวนการนี้ว่าการควบแน่น อย่างเช่นอะไร เราเอาไอน้ำ เอาน้ำที่ต้มเดือดๆนะคะ แล้วไปวางใส่น้ำนะคะ แล้วก็มีไอลอยขึ้นมาถูกไหมคะ แล้วตั้งทิ้งไว้นะคะ เราจะพบว่ามีหยดน้ำเนี่ย เกาะอยู่ที่ข้างแก้วนะคะ ก็จะเป็นการควบแน่นนั่นเอง เป็นกระบวนการควบแน่นนะคะ ถัดมาถ้าของเหลวกลายไปเป็นของแข็ง คุณครูยกตัวอย่างเช่น เราเอาน้ำ เราอยากให้น้ำกลายไปเป็นน้ำแข็ง เราเอาไปทำอะไรคะ เอาไปแช่เย็นใช่ไหม มันก็ แข็งตัว ก็เป็นกระบวนการแข็งตัวได้เป็นน้ำแข็งนะคะ กระบวนการควบแน่นและกระบวนการแข็งตัวนะคะ สังเกตไหมว่ามันมีการลดอุณหภูมิ เพราะฉะนั้นเป็นการเปลี่ยนแปลงประเภท คายพลังงานนะคะ และมีตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ ที่ ไม่เปลี่ยนจากของแข็งกลายเป็นของเหลวนะ แต่เปลี่ยนจากของแข็งสถานะของแข็งกลายเป็นแก๊สเลย เราเรียกกระบวนการนี้ว่าการระเหิด ตัวอย่างเช่น ลูกเหม็น การบูรหรือพิมเสนเป็นต้น วันนี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับสมบัติของแก๊สนะคะ แล้วก็การจำแนกสารโดยใช้เกณฑ์ต่างๆ ตลอดจนกระบวนการเปลี่ยนสถานะของสารนะคะ หวังว่าวันนี้เด็กๆจะได้รับความรู้ แล้วก็นำความรู้ไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันนะคะ เด็กๆ